ผมลองใจลองไม่ทวง มันก็ลองใจผมเหมือนกัน ลองไม่คืน <laughs> ทุกวันนี้ได้คืนหรือยัง ยังครับ เห็นต้นไม้ต้นใหญ่บ้างเล็กบ้าง นึกถึงลูกศิษย์ก็มาบอกพระอาจารย์ครับ คนที่ยืมตังค์ผมไปเนี่ย ผมนี่ลองแกล้งไม่ทวง มันเลยแกล้งกลับเลย ไม่ยอมคืน <laughs> มันเหมือนกับผมสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับผมเฉยเลย นะผมลองแกล้งทวง มันก็ แกล้งไม่คืนนะมันแกล้งกลับ เนี่ยต้นไม้ต้นใหญ่ๆในโยมใหญ่นัก มันก็คลุมคลุมต้นเล็กๆเนี่ยต้นเล็กๆนี่จะโตก็โตช้า นะมันก็ต้องโตไปพร้อมๆกันนะก็จะดีนะ นะรากไม้เนี่ยมันดูดกินอาหาร นะก็แบ่งให้ต้นเล็กๆบ้างก็ดีจะได้เติบโตไปพร้อมๆกัน นะจริงๆก็เป็นลักษณะนั้นแหละโยม นะคนที่มีเงินก็ให้เขายืมบ้าง นะในคราวที่เพื่อนตกทุกข์ได้ยากลำบากไอ้คนที่ยืมเข้าไป ยืมไปถ้ามี กำลังที่จะคืนเขาได้ก็ต้องคืน เนี่ยโตไปแล้ว นะมันก็ให้ร่มเงาเหมือนเหมือนกันนะช่วยกันให้ร่มเงากับโลกนี้ดีกว่าต้นเล็กต้นน้อยนี่ก็อาศัยซึ่งกันและกัน ใบไม้ร่วงลงมาก็แบ่งปันกันกินไปใบไม้ผุพังเน่าไปก็ นะไหลลงไปสู่พื้นดินไปเป็นปุ๋ยเป็นอะไรก็แบ่งปันกันไปชีวิตคนก็ลักษณะนี้โยมใครที่พอมีเพื่อนอาจจะเดือดร้อนก็แบ่งปันกันไปและถ้าเพื่อนมีใช้มันก็ควรจะต้องใช้กัน นะไม่ใช่ว่าจะต้องไปตามทวงตามโกรธกันกลายเป็นคนให้ยืมเงินเลยกลายเป็นคนที่ถูกโกรธ มันไม่เหมาะสมนะมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเลย จริงๆ นะเขาก็เลยเหมือนประมาณมาคุยให้พระฟังแล้วประมาณว่าช่วยทวงตังค์ให้ผมด้วย <laughs> นี่ไม่ได้มาทวงตังค์ให้ใครนะเพียงแต่มาพูดให้ฟังว่า ก็อาศัยกันแบบนี้โยมต้นใหญ่ก็อาศัยต้นเล็กต้นเล็กก็อาศัยต้นใหญ่เนี่ยเขาก็ได้ใบของกันและกันเนี่ยลองดูข้างบนนะ ใบไม้เนี่ยมากมาย ร่วงลงมาจนกลายเป็นปุ๋ยเลี้ยงดูกันไป ชีวิตก็เช่นเดียวกันโยมไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียวนะเดี๋ยวมันเกิดชาติใหม่ถ้ายังไม่บรรลุนิพพาน นะถ้าบรรลุนิพพานก็ก็ดีไปเลยแหละแต่ถ้ายังไม่บรรลุนิพพาน ก็กลับมาดูแลกันกลับมาเอาใจใส่ซึ่งกันและกันต่อไปอีก ดีกว่าที่จะไป บาดหมางกันด้วยเงินเพียงแค่พันสองพัน หมื่นสองหมื่นแสนสองแสนล้านสองล้าน มันเยอะตั้งแต่สองพันแล้วล่ะนะสำหรับบางคนในสองพัน <laughs> มันเยอะละ อ้าวงั้นก็เห็นใจกันนะโยมนะอย่าไปอะไรกันนักหนาเลยชีวิตมัน มันแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ นะต้นไม้นี่ก็เหมือนกันแบ่งกันกินแบ่งกันใช้เติบโตไปพร้อมๆกันงั้นดีต่อกันดีกว่าเนาะมีค่อยๆมีก็ค่อยๆทยอยใช้มามีมีบาทใช้บาทมีสิบใช้สิบมีร้อยใช้ร้อยเดี๋ยวมันก็ค่อยๆหมดไปเอง นะบางคนบอก ผมสู้ชีวิตชีวิตดันสู้กลับสิ ผมลองใจลองไม่ทวง มันก็ลองใจผมเหมือนกันลองไม่คืน <laughs> ทุกวันนี้ได้คืนหรือยังยังครับ กี่ปีแล้วเนี่ย ห้าปีแล้วมั้ง แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะได้คืนด้วยนะ อ่ะคืนเขาเถอะโยมจะได้ไม่ต้องบาดหมางกันข้ามภพข้ามชาตินะ อนุโมทนาเห็นต้นไม้แล้วก็เลยพิจารณาเป็นเรื่องนี้